อีมันคุยค่ะ
จัก
อิ่มตลอด
เรียกพ่ออยู่
มุ่นเจ้าก็นั่งมาโปะจังเลย
มันบอกเรียกโคตรจะขอรู้กินอย่าง
กินกุ้งจักโตได้เนาะไปกินเนาะ
ไม่ช่วยบัดนี้แต่หอยแครง หน้าหัวบ่วงแค่
ผมให้แต่ผักตู้เย็นบ้าง มันก็แซ่บบ่มัน
มันสมพวก แต่เขาลายพวก
เฮ้ยมุ่น ผมให้แซ่บ
มันกินอะไร
มันใส่เขาแหลมหนึ่งแล้ว18ไปแล้วแหละนี่เขาอ่ะนั่นแหละ โทษโทษหรอกอย่าบ้านมันก็โทษมากกัน
ไป
เขาแหละ
เขาเลยอะไรอยู่
แม่ลูก ผู้เล่าโซ่นั่นแหละ เพื่ออีหลัดนั่นเอง
ไปหลังนะ
มันไปหนึ่ง
เดียวแล้วกำลังใจ
ผมพูด
อีม่วนนี่สิพาไปเอ็น ซื้อเอาในเรื่องขายนี้
ผมมีมาขายหรอ
เออเขามาขาย
หน่อยแล้วค่ะ
ฮะ
หน่อยแล้ว
หน่วยใหญ่แบบนี้ก็จะแปลก หน่วยใหญ่จำเขาผ่ามาเลย
เขากินได้15,000
ฮะ
เขาได้เงิน15,000 2,000เอาไป
ไปกระเลือกเอาเลยมันกองขุ่นๆข้าไป
เนื้อ50 53,000 40 บาท
เลือกเอาหมักเสร็จ
คือกันมันก็ติดของอ่ะ
ก็เลือกเอาเลยเมื่อเช้า
ไม่ติดของห้าม เพราะผมไม่เอาคือ ทำไมมาหน้า กบป่ะ กบไม่ไหน
ก็มาจากบ้านน้องบึงเหรอ
อืม
โอ้ดีใจแห้งว่า ที่มันนั่งอยู่คนเดียว
มาแล้วมัน
เงียนย่าง
ไปแล้ว
เรื่องอยู่ช่องคนบ้าน
มันก็ตัดบ่รอด
ไปบ่รอด อีซิบ่อยู่ รับเลย
บักใจเว้ยของมือเขา
จัก
กินแล้ว
บักใจ
กินแล้วเนี่ย
นอนแล้วไป
เขาหลังมันเป็นอะไรบ้าง ข้าวหมูม่วง
เมื่อยังหาม
มันกินง่ายมัน
มาหาม ว่าหยัง ฮะ รีโมทมันเป็นหยัง
เอาเห็ดตู้ซื่อๆเหรอ
เขาใส่เกลือกับมันนัวเขาใส่มะลายมาเนี่ย
เออต้มเห็ด
ต้มเห็ดเขาต้มเอา
เขาอยากมันเค็มมารับเอกกิน
ต้มนี่
เขาบักเข้าอันไหน
ต้มนี่มันจะแกงแซ่บกว่าหนึ่งเลย มันจะนิ่มเลยมาต้มเนี่ย ถ้าหนึ่งมันจะแข็งเลย
เมื่อเขาอยู่แกงใหม่ เขาจะบ่เห็ดเข้ม
ถ้าลงแล้วก็จะ
นี่ปล่อยออกไลฟ์มันเป็นไง
เห็ดปวกมองได้เขาจูดปาก
เราหวนพระแดงจูดเบิด
ปวกมันอะไรนะลงขึ้น
กราบสบายดีพี่น้องที่เขากันเด้อ
มันเล่นเรื่อง
มันติดอย่างนี้ มันติดอย่างนี้
นี่เหรอ
อย่างมากเลยมีเสียงเลย
เออมีลายดิ
เนี่ย
ที่แบบ
เอาเบียร์คือเรื่องฟองเดียววะ
เพื่อว่าแซ่บบ่ได้หายเขาบ่
นี่อยู่สั่นเถอะนะ
เบียร์คือเรื่องฟองเดียววะ
ตั้งเทิงพวกน้ำกินน่ะ
เห็นบ่ เออ
เบียร์บักหลายตัวเรื่องฟองเดียววะ
ว่า
อยู่กินเลยเนาะ
มันก็เบิดแล้ว
แล้วไปบอกกับหนึ่ง
ตัวหนึ่งนะของไอเหล่นะ
เออ เออมาลง
ใจมันอ่อน
ไอเหล่ที่ซองคอง
ไม่อยู่เหือนมัน
หึ
ฮะเล่นจะลงคนจะพาจะให้ยาดม ลงไปหาเบิ่งเลย
ไม่รอดได้แน่นี่
อีกทีก็พอมันกันนอนอยู่ในนะลงไปหาเบิ่งเลย
ไปเสียมาทุกทอนน่ะ
มันเปื่อยอ่ะ
มันเปื่อยนี่ทิ้งให้มาเหรอ
ก็อยู่ว่าหมูกินเขาดีใช่ป่ะ พักหลายว่า เป็นจักจานบนมัน
ไปแล้ว
ไปอะไร
ลงหายาดมเหรอ
จะบ่ได้ล็อกคอเลย
แล้วเด็กตัวนี้
ฮะ
นี่เดี๋ยวเอากระแจ
เฮ้ยเหรอ
ลอกแล้วก็แก้รถนั่นเด้นั่น
นี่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 อยู่เสา
มาคันแล้วไงครับ
รถห้าเอ็มไอ ซ่าจะไปจื่อเสียงรถอันนี้โอ้ย โหรถเต้งกันดังๆอันนี้มันก็เสียงนี่ไปอยู่ถือ รถเต้งก็หอบไปจื่อบ่ได้ ลืมสิเกลือก็เป็นนัว ต้มผุดอก
คือบ่เห็นตักมาอีกนะ
แต่ไปเอ้ยมาเอา
อ้อมนะ
พอแล้ว
กินแล้วนะ
อิ่มแล้วแม่
ฮะ
จะนั่งนั่งเอา
อิ่มแล้วจะบอก
ไม่ได้กิน
นะอิ่มคือกัน
มันเห็นกินแตะไปมัน ไม่เห็นนัวดี
ข้าว
ก็จะอิ่มแล้วว่าให้มันละนะ
อิ่ม
แล้วที่เล็กๆเนี่ยมันก็จะกินก่อน
มาท้องบุ๊กบ่
อืม
กินแต่ผักแต่มี
ไปกินทางได้นะ
ทุกคนไปกินกับเจ้าแล้ว
ทางวิทย์นี้
อืม
ไปจัดการกัน
ฮะ
ไปจัดการ
ได้เติบ มันสิกิน มันจะนั่งท้องร่วงมันสิกิน ก็มี พากันมากก่อนวะ
มันบอกไปเปิดโทรทัศน์เบิ่ง
กุ้งว่าประมาณรวมก็ได้ประมาณ5 กิโลว่า
ไปซื้อยามองไหม
แล้วรักเก่าเลย
เป็นยัง
ซื้อยามองก็น่าจะกลับนะ
มันเป็นยังมุน
ตกเป็นตอนเป็นตอนเลย
ฮะ ห้าแปด โอ้ เอามันยาเคี้ยวมันทาน